ฝั่งตะวันตกนะ ไม่ใช่มาจากตะวันออกนะมาจากตะวันตก ส่วนเสร็จแล้วฝนนี้ผ่านอินโดอ่าเห็นนะเห็นเห็นสาวอ่ะกว้ามือกว้ามือกว้ามืออ่าโอเคเขามีมีกับเออนี่หน่อไม้หน่อไม้โอ้ยเต็มเลยหน่อไม้ ลูกเอ่อ ลูกค้าประจำที่ในรถของเรานี่ก็ไม่แนะนำกินหน่อไม้นะ เออไม่ดี <laughs> คนจีนไม่กินแล้วนะคนอายุเราเราเรานะอายุเยอะๆนะเราไม่กินแล้ว เออเราบอกว่าหาใช่พวกล้างพวกเส้นพวกอะไรนะ เออ เกาต์อะไรหาคนนี้มีเกาต์ยิ่งหนัก กินไม่ได้แล้ว หน่อไม้มาจะกินแล้วไม่กินดีกว่า ไม่รู้เมืองไทยก็เชื่อไหมคุณจีนแล้วก็เธอนะเราก็ไม่กินแล้ว เออ คุณจีนแล้วก็บอกว่าเออ ลมอ่ะลมเยอะอ่ะ อ่าทำให้มาแล้วก็มีปัญหา ตรงนี้ปวดตรงนู่นปวดนะเออ เราก็ต้องให้ไปหาหมอมาจับเส้นอีก <laughs> ใช่ไหมเออต้องเสียตังค์อีกกินแล้วก็ต้องไปเสียตังค์เพิ่มอีก